สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ BB Gun จีนสองค่ายนะครับ กระบอกสีเหลืองนี่ก็คือ E and C Glock สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับ ที่เรารีวิวไปเมื่อคราวก่อนเนาะ ส่วนกระบอกสีเขียวนี่ก็คือ อาม่า ไม่ใช่นะครับ Army Armament อาร์ สิบแปด นะ หรือว่า Glock สิบแปด นะครับ สำหรับ BB Gun จีนสองค่ายมันจะต่างกันขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับ เริ่มจากตัวแมกกาซีนก่อนนะ ตัวแมกกาซีนสองอันนี้มันต่างกันนะครับ มันเป็นงานจีนเหมือนกันแต่ว่ามันต่างกัน สังเกตจากวาล์วปล่อยนะ คนละสีนะครับ ของ E and C มันเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่าไม่เหมือนทองเหลือง ไม่รู้ว่าเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ทำเป็นสีเหลืองๆหรือเปล่า ส่วนของ Army ถ้าเป็นอลูมิเนียม ถามว่าไอ้สีมันเกี่ยวอะไรกันกับความทนทานไหมไม่ได้เกี่ยวนะ ถ้าไม่ใช่วัสดุมันไม่เกี่ยวนะครับ หรือว่าจะทำให้มันสวยงามก็ไม่รู้ แต่มันเหมือนอลูมิเนียมมากกว่านะ ความรู้สึกตอนที่สัมผัส ของ Army จะมีลายก๊อกนะครับ เป็นลายก๊อกออสเตรียนะ อันนี้ไม่มีลายนะครับ ตูด magazine ก็ วาล์วเติมของ อี แอนด์ ซี จะเป็นสีเหลืองนะ ของ Army ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นอลูมิเนียมเนาะ บาก magazine ของ อี แอนด์ ซี จะมีบากสองข้างนะครับ ของ Army ก็จะมีสองข้าง แต่ของ ดับเบิลยู อี จะมีข้างเดียวนะ อันนี้เหมือนกันนะครับ บาก magazine สปริง สปริง อี แอนด์ ซี แข็งกว่านะครับ เวลา ดันลูกเนาะ ของ Army อ่อนกว่า แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการยิงนะ ตอนยิงก็ยิงได้ปกตินะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ส่วนยางด้านบน ยางของ อี แอนด์ ซี อ่ะ มันจะคล้ายๆ ดับเบิลยู อี นะครับ ตัวยางมันอ่ะ คล้ายๆ ดับเบิลยู อี แต่ของ Army อ่ะ มันจะออกเป็นยางเงาๆ อันนี้มันออกเป็นยางด้านๆ แต่ตอนยิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันนะ มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ โดยรวมแล้วก็ วัสดุไม่ต่างกันมากนะครับ แต่เหมือนรายละเอียดของ magazine ของ Army อ่ะ รายละเอียดมันจะดีกว่านะ เราลองสังเกตดูดิ มันจะมีตัวเลขมีอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีเป็นจุดๆลงไปเนาะ ของ อี แอนด์ ซี มันจะเป็นแบบจุดธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นเลข รายละเอียดไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ สู้ของ Army ไม่ได้นะ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวปืนนะ สองค่ายนะ ค่ายจีนนะ marking มันจะเป็นร่องลึกทั้งคู่นะครับ เหมือนกันเลย marking ร่องลึก งานสีก็ใกล้เคียงกัน การทำสีมันเหมือน มันเป็นสีออกกึ่งเงาเงานิดนึงนะ มันไม่ออกด้านๆเหมือนของ ดับเบิลยู อี เนาะ ของจีนมันจะออกเป็นกึ่งเงาเงานิดนึงนะ เนี่ย เหมือนเวลามันจะถลอกมันจะแบบหลุดเป็นแผ่นไปเลยอะ ถ้าสีแบบเนี้ย แต่ แต่มันก็ยังไม่ถลอกนะ ไอตัว อาร์ สิบแปด นี่ก็ซื้อมานานแล้วนะ สีก็ยังปกตินะ ยังไม่ถลอกนะ หรือว่าเราไม่ค่อยขูดขีดอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็วางไว้เฉยๆนะ ก็มายิงเล่นบ้างก็วางไว้ เนี่ยสี สวยงามเหมือนกันเลยนะ ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ อันนี้คนละเจนนะ เจนห้ามันก็จะเป็นพอร์ตแบบนี้นะ เป็นจุดๆแบบนี้เนาะ ตัวด้ามก็ต่างกันนะครับเพราะมันคนละเจนเนาะอันนี้เป็นเจนสามอันนี้เป็นเจนห้า ส่วนลายลายเส้นอะไรพวกนี้ก็ของ E N C ก็จะเขียนว่าลายเส้น Product of Glock นะครับ ส่วนของ Army Army มันจะเป็นเลขเลขสำหรับ เหมือนเลขลิขสิทธิ์ของปืนจริงนะครับมันจะมีเป็นเลขแบบนี้เนาะ เนี่ยเราก็จะมีนี่ลายเส้นตรงนี้นะครับ หรือว่ามันเป็นคนละเจนหรือเปล่าไม่รู้นะเราก็ไม่ไม่แน่ใจนะเพราะลายเส้นมันไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนละเจนหรือเปล่านะ ก๊อกสิบเก้ามันก็จะสั้นกว่านะครับก๊อกสิบแปดก๊อกสิบเจ็ดเนาะ ลำกล้องจะสั้นกว่า ลำกล้องสั้นกว่าเวลายิงมีผลอะไรไหมมีผลนะครับ ลำกล้องที่สั้นกว่าเวลายิงจะไม่ค่อยแม่นนะครับถ้าเป็น บีบีกันเนาะจะเห็นได้ชัดเลยตอนที่ทดสอบ ตอนเริ่มคลิปนะครับยิงไม่ค่อยโดนนะ ไม่รู้ว่าปืนไม่ดีหรือว่าคนยิงกากนะครับ แต่เราว่าคนยิงน่าจะกากมากกว่านะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยิงกระบอกนี้นะเพิ่งซื้อนะครับ ส่วน full size อ่ะ ตัวสิบเจ็ด สิบแปดอ่ะมันจะยิงแม่นกว่าเพราะว่าลำกล้องมันยาวกว่านะด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลำกล้องยาวกว่า ปืนมันขึ้นอยู่กับคนยิงนะครับบางทีปืนมัน ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกแต่คนยิงมันต้องฝึกซ้อมนะอะไรทุกสิ่งอย่างมันก็ต้องฝึกซ้อมนะไม่ว่าจะเป็นปืนจริงปืนของเล่นนะ บางทีเราเล็งตรงอ่ะมันยิงไปมันก็ไม่ตรงนะ มันจะกินซ้ายนิดนึงกินขวานิดนึงเราก็ต้องทำความคุ้นเคยนะกับปืนบีบีกันหรือว่าปืนของเรานะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะ ภายในมันจะต่างกันหรือเปล่านะครับ สำหรับภายในนะครับเริ่มจากตัวสไลด์ก่อนเนาะ พวกสไลด์ด้านในตรงนี้นะก็จะคล้ายๆกันนะไม่ต่างกันมากนะครับ สังเกตดูนะแต่ของ Army เขาจะทำสีมาด้วยนะด้านในตรงโครงลูกสูบตรงนี้นะครับ จะทำสีมา ตัวน็อตตัวอะไรพวกนี้ก็ไม่ต่างกันมากนะเกรดเดียวกันนะ เราจะสังเกตเห็นว่าลูกสูบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ของ E แอนด์ ซี นี่เหมือนแบบรูปล่อยแก๊สจะกว้างกว่าของ Army นะรูที่รับแก๊สเข้าไปตรงนี้นะครับ ของ E แอนด์ ซี มันจะดูรูใหญ่ๆกว่านะ แล้วก็ลูกสูบมันจะใหญ่กว่าด้วยนะมันจะใหญ่กว่านิดนึงนะถ้าดูด้วยตาเปล่านะ ถามว่ามันมีผลอะไรไหมมันก็ไม่มีผลอะไรนะความแรงมันก็พอๆกันนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาวัดความเร็วให้ดูเนาะ ว่าแต่ละกระบอกมันเร็วขนาดไหนนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสไลด์ตัวงานไม่ได้ต่างกันนะทำสีลำกงลำกล้องอะไรพวกนี้ก็ใกล้เคียงกัน แต่ของ Army สีมันจะออกเป็น เงาเงาลื่นๆนิดนึงนะแต่ของ E and C มันจะออกด้านๆเวลาลูบไปมันจะแบบสักๆมือนิดนึงนะ ตัวศูนย์ด้านบนก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกันนะ สำหรับตัวเฟรมล่างนะเฟรมล่างก็ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าและดูคร่าวๆเมื่อกี้นะ ก็ใกล้เคียงกันนะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ วัสดุการทำสีอะไรพวกนี้ก็ ใกล้เคียงกันแต่ที่สังเกตเห็นนะเหมือนของ Army เขาจะเก็บสีเก็บอะไรดีกว่านะครับ ตัวงานเนาะ เนี่ย เก็บสีอะไรพวกนี้มันจะดูเรียบร้อยกว่าของ E and C ของ E and C มันจะเป็นแบบ เหมือนสีมันแบบ ยังไงไม่รู้นะสีมันไม่ค่อยเนียนอ่ะ แต่ถามว่ามีผลอะไรกับการยิงไหมมันไม่มีผลนะมันแค่แบบ เป็นความรู้สึกเวลาเรามองเฉยๆนะ ของ Army มันจะสีอะไรพวกนี้จะเนียนนะ แต่ยังสู้ไต้หวันไม่ได้ของไต้หวันดีกว่าวัสดุดีกว่า แต่ถ้า จีนกับจีนสองอันเนี้ย ดูผ่านๆเงี้ยเราว่าของ Army อ่ะเก็บงานดีกว่านะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นลูกเบี้ยวเหมือนกันนะสองอันนี้เป็นลูกเบี้ยวเหมือนกันไม่ได้มีแบริ่งนะ ของ ดับเบิลยู อี จะมีแบริ่งแต่ถามว่าไม่มีแบริ่งต่างอะไรกับมีแบริ่งไหมไม่ได้ต่างเลยนะครับ ของ E and C อ่ะไม่รู้ว่าเขาออกแบบยังไงนะตัวสไลด์เนี่ยมันลื่นมากเลย ไม่จำเป็นต้องมีแบริ่งมีอะไรเลยนะ ตัวสไลด์เนี่ยมันลื่นมากเลย ของ Army มันจะฝืดๆนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้ฝืดเยอะนะ นิดเดียวเนี่ยเวลาดันมันจะแบบรู้สึกว่ามันติดติดค้างๆนิดนึง แต่เวลายิงมันไม่ ไม่มีผลอะไรนะ แต่เวลาดันเนี้ยมันจะติดนิดนึงนะ เนี่ยแต่ของ E and C อ่ะมันลื่นไปเลยเนาะ ลื่นไปเลย ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อ BB Gun มาเล่นสักกระบอกหนึ่งเนาะ ว่าจะซื้อแบบไหนดีนะครับถ้าให้เราแนะนำนะเราแนะนำให้ซื้อเป็น ปืน full size ดีกว่านะพวกสิบเจ็ด สิบแปดพวกนี้นะถ้าเราอยากซื้อมายิงเล่นนะ เพราะเราจะได้ความแม่นยำที่มากกว่านะครับ ส่วนในตัวสิบเก้าอ่ะ ซื้อมายิงเล่นได้ไหม มันก็ยิงได้นะครับยิงเล่นได้ บางคนเขามีปืนของจริงที่เป็นพวกก๊อกสิบเก้าอะไรพวกนี้ไง เขาก็จะซื้อ BB Gun รุ่นเดียวกัน มาสำหรับฝึกซ้อมนะครับ มันก็ เอามายิงเล่นได้ปกติครับ ไม่มีผลอะไรต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ มันก็คือของเล่นนั่นแหละ คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องอะไรอีก ก็คอยรับชมแล้วกัน ลาไปก่อน สวัสดีครับ